ไปเล่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมีการบูรณาการการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานด่านตรวจประมงนะครับพร้อมทางตรวจสภาพการจ้างงานและก็การค้ามนุษย์ในกิจการประมงทะเลครับ โดยพลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคลประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงานนะครับนายพิเชษฐ์ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมเยี่ยมกันดำเนินงานด้านการตรวจประมงภูเก็ตนะครับบูรณาการความร่วมมือการตรวจสภาพการจ้างงาน
ค่ะ
และการค้ามนุษย์ด้านกิจการประมงทะเลที่ท่าเทียบเรือรัชดาอำเภอเมืองภูเก็ตครับ
อืม ทางนี้ทางคณะทำงานบูรณาการตัวแทนจาก สิบสาม หน่วยงานค่ะ ก็ได้มีการออกตรวจแรงงานในเรือประมงทะเลทางเพจำนวน สี่ ลำค่ะ แรงงานจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน เป็นสัญชาติไทย สิบเอ็ด คน เมียนมา หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ทั้งนี้ก็เพื่อเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันไม่ให้แรงงานเนี่ยถูกละเมิดสิทธิ์ ซึ่งอาจจะนำไปสู่กระบวนการค้ามนุษย์ด้านแรงงานกันได้ จากการสังเกตพฤติการสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีการซุ่มสัมภาษณ์ลูกจ้างค่ะ ก็ไม่พบการกระทำความผิดกฎหมายอะไร
อืม
แล้วก็ไม่เข้าข่ายการค้าด้านแรงงานการการค้ามนุษย์นะก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะ
อืม นะครับตอนนี้ก็คณะดังกล่าวนี่ก็ลงไปทั่วต่างประเทศนะที่สุราษฎร์ธานีก็มีหนึ่งฐานลงมากรวดเยี่ยมเมืองกันครับ
ค่ะ ค่ะ